รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z ที วี
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ รถยนต์ฮุนไดผู้สนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ กับไกด์หนุ่มสุดหล่อพี่โอลิเวอร์ เทคโนโลยีความงามในช่วง Beauty Insight และเรื่องราวสาระความรู้มากมายกับเอและ Z ที วี กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันเสาร์สบายๆ แบบนี้นะคะ เราต้องไปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามกับไกด์หนุ่มสุดหล่อพี่โอลิเวอร์กันค่ะ รับรองเลยนะคะ ว่าวันนี้จะต้องสวยงามประทับใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ไปแซดพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมอยู่ที่จังหวัดตราดครับคุณผู้ชมครับ สถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนั้น เรียกว่าเป็นสถานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตราด เขามีชื่อว่าหาดทรายดำแหมหาดทรายอะไรสีดำ แน่นอนครับต้องมีที่มาที่ไปแล้วที่นั่นจะงดงามแค่ไหนไปชมครับ จากกรุงเทพมหานครให้คุณผู้ชมใช้ทางหลวงหมายเลขสามเส้นทางสุขุมวิท ผ่านจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดชลบุรี ศรีราชา พัทยา สัตหีบ จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี ก็จะเข้าสู่จังหวัดตราดแล้วครับ คุณผู้ชมครับจุดแรกที่เรามาถึงที่หาดทรายดำนะครับเรียกว่าบริเวณจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะบอกเลยนะครับว่าที่มาที่ไปทั้งภาษาไทยรวมถึงภาคภาษาอังกฤษแล้วก็ขอบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอยู่ที่นี่ให้ความเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากจากจุดตรงนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงหาดทรายดำจากนี้ไปห้าร้อยเมตรไปด้วยกันเลยครับ ระหว่างทางห้าร้อยเมตรสองข้างทางเนี่ยจะเป็นป่าชายเลนแล้วก็จะมีข้อมูลคอยบอกอยู่ตลอดเวลาครับว่าต้นไม้แต่ละชนิดนั้นขึ้นแล้วก็เติบโตได้อย่างไรจากนี้ไปห้าร้อยเมตรเราก็จะได้รับทัศนียภาพในเรื่องของป่าชายเลน ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายครับคุณผู้ชมครับจะเป็นช่วงที่น้ำลงทั้งหมดเราก็จะเห็นแม้กระทั่งรากนะครับแล้วก็ล่องน้ำต่างๆแต่ถ้ามาในช่วงน้ำขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับผมมาถึงแล้วครับหาดทรายดำหลายท่านอาจจะงงว่าไอ้นี่มันเป็นขี้เลนหรือว่าเป็นป่าชายเลนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วคือหาดทรายที่เป็นสีดำแต่ว่าน้ำเราเพิ่งลงไป เขาพูดกันว่าครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเรามีการปวดเมื่อยแล้วเราฝังตัวอยู่ในหาดทรายดำเขาว่ากันว่านะครับขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับว่าจะทำให้หายปวดเมื่อยได้และพื้นที่แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับคือพื้นที่มหัศจรรย์หนึ่งในห้าของโลกที่เราน่าจะภูมิใจ ที่สำคัญที่สุดการที่มาท่องเที่ยวที่นี่เรื่องของการรักษาความสะอาดครับคุณผู้ชมระหว่างทางที่ผมเดินมาผมค่อนข้างรู้สึกดีใจครับกับการที่คนไทยอย่างเราให้การดูแลแล้วก็ให้การใส่ใจกับธรรมชาติเรื่องของความสะอาดถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียว นี่แหละครับ หาดทรายสีดำ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเราคือหนึ่งในห้าประเทศนะครับที่ทั่วโลกไม่มีแบบเรา เรียกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับต้อนรับคุณผู้ชมทั้งคนไทยและชาวต่างชาติหาดทรายที่มีสีดำแหมผมว่าน่าจะลองมาสัมผัสดูแล้วบอกนิดนึงครับบริเวณทางเข้าจะมีทรายนะครับใส่กระถางเอาไว้เป็นทรายป่นเรียกว่ามีความละเอียดสูงสามารถสัมผัสได้ก่อนที่จะไปถึงของจริงได้ ในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ดีๆอีกมากมายมานำเสนอคุณผู้ชมต้องติดตามกันให้ดีครับสุดสัปดาห์แบบนี้ครับ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขสำหรับผมมีความสุขอย่างแน่นอนได้มาเจอหนึ่งในห้าของโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
Z T V.
Cause you bring out the best in me like no one else can do. That's why I'm by your side.
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์ แห่งผู้นำ
And that's why I love you.
สิงโตต้องก้าวขึ้นเป็นผู้นำ เช่นเดียวกับคุณ เลือกรถที่พร้อมนำคุณก้าวไปอีกขั้น Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่วใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
หยุด น้องก็ฮอร์โมน สิว สิว
ฮะ
ผิวหน้าดูแลธรรมดาเอาไม่อยู่ นี่เลย
แสงสีแดง
ที่วุฒิศักดิ์เราค้นพบวิธีช่วยจัดการปัญหาสิว
ว้าว หน้าดูดีทุกคนเลย
จบปะ
จบแน่
ที่วุฒิศักดิ์คลินิกเท่านั้น
มาชเลือก
วุฒิศักดิ์
Z ที วี
ช่วงนี้มาอัปเดตเทคโนโลยีความงามในช่วง Beauty Insight กันค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามน้องจ้าจ๋าไปแซ่บพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Beauty Insight by วุฒิศักดิ์ค่ะ เพราะความสวยรอไม่ได้นะคะ ดังนั้นค่ะทุกปัญหาความงามเราจะมารู้ลึกรู้จริง ผ่านผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมดำเนินรายการกับจ้าจ๋านะคะ นั่นก็คือคุณหมอมีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณจ้าจ๋า
วันนี้ค่ะจ้าจ๋ากับคุณหมอมิ้นจากวุฒิศักดิ์นะคะจัดข้อมูลมาแน่นเป๊ะ ใครที่อยากสวยเนี่ยต้องฟังให้ดีนะคะ เพราะว่า insight สุดๆจริง ๆ ค่ะ
เพราะความสวยรอไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้ทุกปัญหาความงามสามารถแก้ไขได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณหมอ วันนี้นะคะอยากจะปรึกษาคุณหมอเรื่องของผิวหน้าค่ะ
ค่ะ
ผิวหน้าที่เปรียบเสมือนดวงจันทร์นะคะ
ผิวขาวนวลกระจ่างใสเหรอคะคุณจ้าจ๋า
เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ <laughs> คุณหมอจะสงสัยมากเลยค่ะ เรื่องของผิวเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะว่าไอ้รอยหลุมสิวเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ค่ะ เอ่อรอยหลุมสิวเนี่ยเกิดจากเอ่อการอักเสบของชั้นผิวหนังในบริเวณนั้นขึ้นนะคะ ทีนี้พอเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดเป็นลักษณะหนองขึ้น ซึ่งมันจะทำลายคอลลาเจนของผิวเราลงไปนะคะทำให้เกิดเป็นลักษณะของพังผืดที่อยู่ใต้ผิวหนัง ดึงรั้งผิวลงไปทำให้เกิดเป็นลักษณะหลุม
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการที่เราไปบีบแคะแกะเกาสิวบนใบหน้าเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้อักเสบขึ้นด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอาการอย่างที่คุณหมอว่า
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหแล้ววิธีการรักษาล่ะคะคุณหมอต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วการรักษาหลุมสิวเนี่ยมีหลากหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้กรดผลไม้ที่เรียกว่า เอ เอช เอ นะคะการแต้มอ่ากรดทางการแพทย์ หรือว่าการกรอผิวนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของปัญหานั้นๆนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้น นวัตกรรมการรักษาใหม่ๆขึ้นที่เรียกว่า Microneedle อาร์ เอฟ นะคะซึ่งมันเป็นการใช้หลักการก็คือส่งผ่านคลื่นวิทยุไปตามเข็มเล็กๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการสร้างทั้งคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็ hyaluronic acid ของผิวเราไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันจะช่วยทั้งในเรื่องของหลุมสิว รูขุมขนกว้าง แล้วก็กระชับผิวนะคะ โดยที่มันจะช่วยทำลายพังผืดที่ทำให้เกิดเป็นลักษณะหลุมสิวที่หมอได้บอกคุณจ๊ะจ๋าไปเมื่อกี้นะคะในการทำลายพังผืดเนี่ยจะทำให้รอยหลุมสิวเรียบแล้วก็ตื้นขึ้น แล้วก็รวมถึงรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะแล้วก็ผิวหนังเรากระชับขึ้นได้
โอ้ แล้วอย่างนี้ต้องทำบ่อยไหมคะคุณหมอ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับความรุนแรงของปัญหานะคะเฉลี่ยแล้วควรจะทำประมาณ สองถึงสี่ ครั้งห่างกันครั้งละ สามถึงสี่ สัปดาห์
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่กำลังเป็นสิวอยู่มีทีถ้าจะเป็นสิวอักเสบอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอควรจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะ
การเป็นหลุมสิวเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆแต่ว่าเวลาเป็นจริงๆก็รักษาไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆการป้องกันเนี่ยคือสำคัญที่สุดนะคะก็คือป้องกันไม่ให้เป็นสิวเลยจะดีกว่านะคะหลักการก็คือถ้าเป็นสิวบ่อยๆซ้ำๆก็ควรที่จะทายาป้องกันการเกิดสิวนะคะอย่างเช่นการใช้ตัวยาทาละลายหัวสิวทาทิ้งไว้ก่อนล้างหน้าแล้วก็เจลฆ่าเชื้อสิวเพื่อช่วยป้องกันการอักเสบ นอกนั้นก็จะเป็นการปฏิบัติตัวง่ายๆค่ะก็คือหลีกเลี่ยงความเครียดนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำมากๆ
โอ้โหคุณหมอแนะนำละเอียดมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นสาวๆหนุ่มๆคนไหนนะคะที่เป็นสิวไม่ต้องกังวลแล้วนะคะเพราะว่ารักษาได้ค่ะเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะสามารถอัปเกรดความสวยให้คุณได้เสมอค่ะเพราะความสวยรอไม่ได้ดังนั้นทุกปัญหาความงามนะคะสามารถแก้ไขได้เสมอค่ะถ้าคุณอยากสวยเป๊ะ และกลับมาพบกับช่วง Beauty Insight ได้ใหม่ครั้งหน้านะคะส่วนวันนี้จะจ๋ากับคุณหมอมิ้นขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก
Z ที วี
กล้าที่จะทำกล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
ย้อนสอนมันผิด ใครๆก็รู้ ไม่อายหรือไง วินัยน้ำใจมีได้ไม่ต้องอายใคร
ขับรถดีๆนะครับ
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster
Hyundai
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้าคันในร่มผ้ากลากเกลื่อนเชื้อราบนหนังศีรษะครีมโทนัฟ
Z ที วี
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าวันหยุดธรรมดาธรรมดาสามารถทำให้เป็นวันพิเศษได้อยากรู้ว่าจะพิเศษขนาดไหนตามหนุ่มแอนดรูไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z Style
วันนี้แอนดูและเพื่อนร่วมทางสุดเท่นะครับจะมาเติมเต็มวันพักผ่อนที่แสนธรรมดาธรรมดาให้เป็นวันพิเศษ ตามมาดูเข้ามาเลยครับ
โรงแรม Buddy Oriental Riverside นะครับตกแต่งสไตล์โมเดิร์นผสมผสานความเป็นไทยสมัยรัตนโกสินทร์และด้วยบรรยากาศที่สวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทำให้การที่ได้มาพักที่นี่ จะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับและสายน้ำรวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงด้วยครับ
พร้อมที่จะมาสนุกกับกีฬา extreme ทางน้ำกับผมหรือยังครับ นั่นก็คือเจ็ตสกีนั่นเองเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปมันด้วยกันเลย
เจ็ตสกีเป็นกีฬาทางน้ำนะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเพราะด้วยความเร็วของเจ็ตสกีที่ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบนะครับสิ่งท้าทายต่างหลงใหลกันทั้งนั้น แต่เพื่อความปลอดภัยควรอยู่ภายใต้การดูแลจากผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพนะครับ
ปิดท้ายวันหยุดสุดพิเศษแบบนี้นะครับแอนดูจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชิมชิลกับร้านอาหารต้นตำรับไทยแท้ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นนะฮะตามมาดูมาเลยครับ
และนี่ก็คือร้านอาหารสวนทิพย์นะครับเป็นร้านอาหารต้นตำรับไทยนะครับที่เรียกได้ว่าแต่ละเมนูที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเมนูที่พิถีพิถันอย่างเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับกับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับ คุณก็สามารถเติมเต็มวันหยุดธรรมดาให้เป็นวันพิเศษแบบแอนดูได้นะครับวันนี้แอนดูต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโตโยต้า
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพ สวัสดีค่ะ